สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับตอนนี้ผมก็นั่งทานข้าวอยู่นะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมขอดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับ เอ๊ะอุ้ยนั่นนั่นใครเอ่ย
น้องต้นดูให้น้องแอนด้วยนะ
ไกลๆครับนี่นะครับ ดูนะครับไกลๆนะครับ นี่นะครับเอ๊ะพี่เฟื่องนะครับอ๋อ นี่นะครับ ใครเอ่ย อ๋อ โอ้โหดูนะครับ เอ๊ะไกลๆนั่นใครนะครับนั่นน่ะ นั่นนะครับ กำลังเดินไปนะครับ นี่นะครับ กำลังเดินไปเลย นี่นะครับเอ๊ะ ครับผมโอ้เห็นแวบๆแล้วนะครับเอ๊ะคล้ายๆพี่เสือนะครับ
เป็นผ้าของลุงจิมมี่ครับผม
โอ้นี่นะครับนี่นะครับเห็นแล้วนะครับไกลๆนะครับนี่นะครับ
ของลุงจิมนะของลุงจิมนะ ว้ายนะสองตะกร้านะวันนี้
โอ้นี่นะครับ ก็นี่นะครับ
หาอะไร
อุ้ยพี่เสือนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ซักนานฮะเพราะว่าฝนตกหนักทุกวันครับก็เลยจะเยอะหน่อยวันนี้สองตะกร้านะครับ
แล้วพี่เสือคิดว่าจะมีราวตากไหมน่ะหันไปดูนี่น่ะ
ฮะ
หันไปดูก่อนนี่น่ะ
เฮ้ย
ฮะ
หันไปดูนี่หัน
ครับโอ้
หันไปดูก่อนนี่น่ะ
อะไรอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมด
นะหันไปดู
เต็มสวนยาง
โอ้โห
นะหันไปดู
โอ้ย
โอ้โห
แล้วจะไปตากตรงไหน
นี่นะครับจะตากตรงไหนดีนะครับ
จะไปตาก
สงสัยสงสัยต้องปีนขึ้นไปตากบนต้นยางแทนนะครับวันนี้นะครับ
โอ้
ไม่มีที่ตากแล้วนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวต้องทำราวขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งเอาไม้พาดนะ
นี่ไงไม้ไผ่เยอะแยะเลย
ไม้ไผ่เยอะแยะทำ
ใช่
ว้าต้อง
ราวใหม่เลย
เดี๋ยวพี่ก็จะซักเหมือนกัน
ทำราวเพิ่มนะฮะ
ไม่ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเขาเอาราวออกตรงเนี้ยเขากรีดยางเห็นไหม ราว
อ๋อ
น่ะตามต้นไม้น่ะเขาเอาออก
เมื่อก่อนราวมันจะเยอะนะครับแต่ตอนนี้
ใช่
ใช่
ราวไม่มีเพราะว่าเขาเอาออกเพื่อจะกรีดยาง
กรีดยางเลย
กรีดยาง
เป็นเข้าฤดูกาลกรีดยางแล้วนี่ไงนี่ไงเขากรีดยางทุกคนนี่นี่
นี่นะครับ
นี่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 
เห็นไหมเขากรีดยางเลย
เขาเริ่มการกรีดยางแล้ว
ครับผม
นี่
อืมเดี๋ยวต้องทำราวขึ้นเองนะแล้วก็ต้องทำตำแหน่งที่มันสูงกว่า
ครอบครัว
อือฮึ
ที่เขากรีดยางนะครับ
ใช่ไหมอ๋อ
อือฮึ
นะคะเราก็ต้องไปหาที่โล่งๆตากด้วย
นี่นะครับ
นะผมด่า
ใช่ไหมคะ
อ่าจะได้โดนแดด
นี่นะครับพี่เสือเอาผ้ามาซักนะครับผ้าของลุงจิมมี่นะครับ
ใช่
ต้องไปทำแต่แถวนู้นนะฮะ
นู่นน่ะที่เสือแดดออก เอาลวดไปมัดเอาไม้ไผ่ไปผูกแค่นั้นก็จบแล้ว
นี่นะครับ
นั่งเฝ้าผ้าอยู่นี่เห็นไหม เอฟ ซี นะ
เฝ้า ต้องเฝ้าเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกใช่ไหม
หนูจะบอกพี่เสืออะไรให้รู้ไหมหนูได้ตำแหน่งสัญญาณเน็ตแล้วตรงนี้หนู
เพราะถ้าฝนตก ไหน
นี่ที่นั่งอยู่นี่หนูอัดคลิปแป๊บเดียว
อุ้ย
แป๊บเดียวนี่
เราโหลดคลิปอยู่
นะ นี่ แป๊บเดียวตรงนี้สัญญาณเน็ตดีมากใช่ที่หนูนั่งเนี่ยที่หนูนั่งไลฟ์สดตรงเนี้ยสัญญาณเน็ตดีมาก
ตรงนี้เหรอ
นี่นะครับนี่นะครับพี่เสือจะซักผ้านะครับนี่นะครับ
นะ ชัดแจ๋ว
เพราะว่าทุกๆทุกๆอาทิตย์จะต้องเอามาซักหนึ่งตะกร้านะของลุงจิม
สงสารช่องเล็กไม่มีรายได้ถูกต้องนะ ถูกต้องนะอย่างพี่นัทเนี่ยไม่มีรายได้พี่เสือเนี่ยไม่มีรายได้นะ
แต่อาทิตย์ที่แล้วฝนตกทั้ง ทั้งอาทิตย์ทุกวันนะฮะก็ไม่ได้ไม่ได้ซักเราต้องรวมเป็นสอง
รับรับจ้างลุงจิมนะในนี้เราทำอะไรได้
นี่นะครับ
สองตะกร้า
เราก็
พี่เสือรับจ้างลุงจิมซักเสื้อผ้านะครับ
ก็ถือว่า เป็นอาเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราทำแล้ว
ใช่เราทำได้เนาะ
ได้มีรายได้เสริมนะฮะ
ใช่มันเป็นรายได้เสริมทำ
ตอนนี้พี่เสือกำลังทำคอนเท
ลุงจิมให้ตะกร้าละหนึ่ง
เล็ก
นต์อยู่นะ
ร้อยนะครับผม
น้อยๆ เราก็สามารถทำได้เนาะ
ครับผม
นี่คือช่องเล็กๆ
ไม่นิ่งดูดายใช่
ก็สนุก
นะคะ
อันนี้มันก็เป็นรายได้ของเราอีกทางหนึ่ง
ดีนะฮะ ครับ
เนาะ
นี่ช่อง
แอดเสือนี่ก็เป็นคนขยันนะคะไม่เลือกงานนะคะไม่เลือกงาน
อย่าบอกเขาอย่าบอกเขานะอย่าบอกเขา
ขายน้ำสมุนไพรด้วยนะครับผม
อย่าบอกเขาอย่าบอกเขาโอเคนะอย่าบอกเขานะอย่าบอกเขา
น้ำสมุนไพรแก้วละยี่สิบบาทเลี้ยงยูทูบเบอร์นะครับ
นะบอก
ค่ะมีน้ำอะไร
นะ
ได้อะพี่เสือไม่เคย
บ้างคะ
น้ำมะตูมน้ำอัญชันน้ำ
มีความลับกับใครนะ
มัลเบอรี่นะครับเก๊กฮวยกระเจี๊ยบ
มี
นี่
น้ำผึ้ง
ทุกอย่าง
นี่นี่
มะนาว
เลยใช่ไหมคะ
ทางนี้ทางนี้
น้ำผึ้งอัญชัน
ทางนี้ไลฟ์สดทางนี้ไลฟ์ส่ด
เอ อ
มี
นี่
มีทุกอย่างเลยนะคะ
น้ำใบบัวบกตะไคร้ใบเตยนะฮะ
เหมือนจะเชียร์ไฮโซให้นะ
หรือจะเป็นแคนตาลูปนมสดก็ได้เมลอนนมสดนะฮะน้ำกีวีนมสดนะฮะเผือกนมสด
อร่อยมากเมลอนนมสดนะคะ
นะครับ ชาแดงนมสด
อือฮึ
สิบห้าเมนูนะครับแก้วละยี่สิบบาท
โอเค
แก้วละยี่สิบบาท
ค่ะ
ไทเกอร์สองห้าสี่ add ไลน์มาที่ไทเกอร์สองห้าสี่ไทเกอร์สองห้าสี่นะครับไทเกอร์สองห้าสี่นะครับผม
วันนี้วันอะไรพี่เสือรู้ไหมเนี่ย
วันนี้มาแรงงาน
ไม่ใช่
เออนี่ไง
อีกอีกวันหนึ่ง
ห้ามใช้แรงงาน
ห้ามใช้แรงงานถูกต้องนะชัดแจ๋วแหววนะ
ห้ามซักผ้าหรือเปล่าวันนี้
ครับ
ตักได้ค่ะ
ชัดแจ๋วแหววนะอยู่ตรงนี้
ซักได้นะครับ
ค่ะ
คุณเลเจอร์เก้า
ขอบคุณทุกคนที่รับชมเสือพาไปนะฝากช่องเสือพาไปด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องกดนะพี่เสือได้สองหมื่น sub แล้วนะคะไม่ต้องกดนะสามหมื่นแล้วค่ะนะเหลือแต่
<laughs>
<laughs>
พี่นัทเนี่ยแหละสองสองหมื่น sub จะถึงอยู่แล้วนะรอ
ครับผม
ช่องใหญ่มีรายได้หลักแสน
นี่นะครับก็ เป็นช่องพี่เสือพาไปนะครับคือหาราย
คนไทยก็มีได้ถูกต้อง
ครับ
ได้พิเศษนะครับ
ยังยังต้อง
ครับผม
รายได้ก็ยังไม่มีพินก็ต้องโดน
แยกผ้าก่อน
ครับผม ครับผมก็
ขโมยนะ พินก็ยังโดน
ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
พี่เสือหนูรู้แล้วนะหนูและ